พี่ชอบเด็กไหม
เด็กดีปะล่ะ
เฮ้ยหนูเป็นเด็กดีมากเลย ทำไมพี่หัวเราะแบบนั้นล่ะ คุยได้เหรอเฮ้ยขอคุยด้วยก่อน เฮ้ย เขาจะเฮ้ยเขาเขาให้พูดว่ะ <laughs> แต่กูไม่พูดหรอก เขาให้พูดว่ะแต่กูไม่พูดหรอก จะบอกให้ จะเงียบๆไว้ อ่าฮะ พี่รู้สึกไงที่แกบอลไม่อ่อนอยู่ โอ้ยเรื่องปกติจ้าค่ะ เรื่องปกติ วันนี้น่าจะถึงห้าสิบเคสเออ ให้มันจบจบไป แกเงียบเลยว่ะ พอกูขอพูดปุ๊บแกเลิกหัวเราะเลยอ่ะ แกกลัวแซวโดนแซวเหรอ เลยยังไงวะ แกเงียบกิ๊บเลยอ่ะ เงียบกริบเลย จานเฟรนลี่ ใช่เหรอแกไม่ค่อยพูดเหรอ แกเป็นคนไม่ค่อยพูดเหรอ อืม แกเงียบ <coughs> พี่พี่
ง่าย
พี่เสื้ออะไรอ่ะ
เรียกพิงครับ
เสื้อพิงค์เหรอ
อือฮึ
ทำไมพี่ขับเก่งจัง
เก่ง
โอ้ยโคตรตึงเลยโคตรอันตรายโคตรตึง <laughs> เฮ้ยดูเวลาพี่เลี้ยวสิ ไม่ต้องแตะเบรก
รถสี่ไล่อีกแล้ว รถสี่ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
สู้เขาพี่หนูเจอแล้วสู้เขา
ไฮเวย์โรงพยาบาลนี้จะผ่านมุ่งหน้าไปตึกลุง มุ่งหน้าไปตึกลุง มุ่งหน้าไปอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
ใช่พี่พูดตลอดพูดตลอดพี่ นั่นแหละพี่
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ อุโมงค์ตึกลุงไงข้างล่างอ่ะ ไป มุ่งมุ่งหน้าไปเล่นริมเล
อุโมงค์ร้านหน้ากาก อุโมงค์ร้านหน้ากากพี่
มุ่งหน้าไปเล่นริมเลร้านหน้ากาก
ใช่พี่พูดตลอดพี่
ริมเลร้านหน้ากากริมเลร้านหน้ากาก ไม่รู้มันตามทันวะนะตอนนี้ไม่เห็นมันละ
ตามไม่ทันหรอกพี่
รถสี่ รถสี่สีดำสี่ประตู
บอกเลยอย่าอนุญาตให้กูพูด โคตรตึงอ่ะพี่
โอเคโอเคให้หลุดละหลุดไปละ
ไม่สนใจกูละล่ะ โคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> เขาจะคิดว่ากูบัฟเขาปะเนี่ย <laughs> พี่รำคาญผมไหมพี่
ไม่ไม่
ทำไมพี่นิ่งจังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> เขาเขาโคตรนิ่งเลยเหี้ยนิ่งจนกูไม่กล้าแกล้งอ่ะไอ้สัส พร้อมจะแล้วพี่สองนาที
ใช่เหรอ
ใช่พี่
สองนาทีเองเหรอ
สองนาทีอะพี่ ผมร้องเพลงให้ฟังเอาปะพี่
ลองเลยลองเลย
<laughs> ไม่เคยขัดกูเลยขัดกูบ้างก็ได้นะบางทีอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> ว่าว่าแต่พี่มีแฟนยังอ่ะพี่
ไม่มีครับไม่มี
อ่ะทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่อยากมี
อุ้ย อ๋อ เพลงหล่อเหมือนกันเนี่ย
ไม่หรอกครับ
พี่ชอบเด็กไหมพี่
ชอบอะไรนะ
พี่ชอบเด็กไหม
เด็กดีปะล่ะ
เฮ้ยหนูเป็นเด็กดีมากเลย ทำไมพี่หัวเราะแบบนั้น หัวเราะ <laughs> อย่างเงี้ยไอ้ หัวเราะคำเดียวอะ
เป็ดขาวเรามีด้วยเหรอ
อะไรนะเพ่
เปล่าเปล่าเป็นไงบอก
<laughs> อะไรถ้าพี่ไม่ชอบเด็กหนูตัว <laughs> ไม่เอา พี่ชอบเด็กไหมพี่
อืม เด็กกว่าเยอะก็ไม่ชอบ
พี่คิดนะ เด็กกว่าแค่ไหนอะพี่
เด็กกว่าเยอะก็ไม่ชอบ
เยอะเยอะของพี่นี่กี่ปี
ห้าปี
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับ
<laughs> จริงเหรอพี่
จริงครับ
เข้าขั้นแก่แล้วนะพี่
โอ้โห ก็แก่อยู่ครับก็แก่แล้ว
<laughs> หนูโตให้พี่ไม่ไหวหรอกอายุตั้งยี่สิบเก้า <laughs> เฮ้ยพี่เราจะไปตู้ปลาแล้ว
โชคดี
มีคำอื่นไหมพี่ <laughs> พี่มีคำอื่นไหม
อะไรนะ
มีคำอื่นไหม
มีอะไรอื่นไหมนะ
มีคำอื่นไหม
คำอื่นไหม
คำอื่นที่พูดนะพี่
ไม่มีตอนนี้โดนไล่แล้วไปบนึงนะ
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม <laughs> พี่ฟังเพลงอะไรดีอ่ะ
ฟังได้หมดอะ
หลุดแล้วไม่ต้องกลัวหรอก รถพี่เร็วจะตาย
ไม่เร็วเท่าไหร่อะ
<coughs> โอ้สำลัก ว่าเป็นของจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย ว่าเมียเมียสวยใช้ไหล
ไม่เกิน ไม่เกินสองนาทีนะเหม็นเอ๋อทีเลย
ลูกสองรวยกันสองคงทำไมพี่รำคาญหนูเหรอ
อืม
ฮะ
สองนาทีกว่าแล้วจะไม่เห็นเออทีเลย
พี่รำคาญหนูเหรอ
เปล่า ก็โกหกไงไม่เออสักที
รำ อ้าวหนูต่อเวลาไงโยมมาบายยังไม่ต้องการตัวหนูเลย
จริงๆมันน่าจะเออประมาณอีกน่าจะห้านาที ถ้าจำไม่ผิด
โยมมาบายไม่ต้องการตัวหนูไงตอนเนี้ยต่อเวลา
ห้านาทีน่าจะเออ
หนูยัดใต้โต๊ะไปอ่ะเขาก็เลยต่อเวลาให้หนูไง ทดเวลาบาดเจ็บอ่ะ
ไม่เกินเที่ยงคืนสิบนี่น่าจะเออแล้วแหละ
<coughs>
จดเวลาอยู่
ว่าเป็นของจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย ว่าเมียเมียสวยใสไหล ลูกสาวรวยอันสองคง อีสวยทั้งคู่ <laughs> พี่
ระ
พี่รำคาญหนูเปล่า
ไม่นะ
<laughs> พี่ชอบฟังเพลงไหม
ฟังได้
พี่อยากฟังเพลงอะไร
ร้องเลยทางได้หมด
ร้องเลยฟังได้หมด
เพลงที่ร้องเก่งที่สุดอะร้องมาเลย
อ
เพลงไหนมั่นืใจอะร้องมาเลย
ม ร้องไม่เป็นอ่ะพี่ร้องเพลงให้หนูฟังได้เปล่า
เอ้า ร้องไม่เป็นเหมือนกันร้องไม่เป็นเลยร้องไม่ได้เลย
แล้วปกติพี่ทำอะไรเป็นบ้าง
ทำอะไรเป็นบ้างไงทุ่มคนเออเนี่ย
พี่หนูขออะไรอย่างได้เปล่า
เอาอะไร
ถ้าหนูเออพี่เอาอาหารไปให้หนูที่ตู้ได้ไหม
ไม่น่าได้
ทำไมอ่ะ
ให้เพื่อนให้แล้วกัน
โอ้เสียใจเลย งั้นพี่กินให้หนูตอนนี้ได้ไหม
ไม่มีตอนนี้
พี่หนูจะไปวันแล้ว
โชคดี
พี่ชอบสีชมพูเหรอ
โอ้โห
ขำอะไร พี่ชอบสีชมพูเหรอ
อ่ะฮะ
แล้วพี่ไม่ชอบหนูเหรอ
อืมง่ายดีกว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่ หนูไม่น่ารักตรงไหน อ๋อไม่ตอบอีกแล้ว
ตีได้ใบเลยเหรอ ตีเอาใบเลยเหรอ
ไม่ตอบหนูอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งวอดังจัดไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> จานบอกเดี๋ยวหลังเข้า หนูถามว่าพี่ไม่ชอบหนูเหรอ
อืม ไม่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากชอบใคร
โอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยจีจีเอาดิจีเอาดิจีซัดดิจีซัดกลับดิ จีซัดกลับดิ จีซัดกลับดิ
เหมือนเชียร์มวยเลยอ่ะ
ติ ใช่ใช่ใช่ระเบิดใช่
ใช่ใช่ใช่ <coughs>
ไม่เหม่อก็แย่แล้ว ไม่เหม่อก็แย่แล้วจุก
ไว้ ไว้เจอกันนะคะครูพิงค์
ครับ
<laughs> หรือจะไว้ตู้ปลาละ อุ้ย
ครูพิง
ลาก่อย ลาก่อย บายบาย
ก่อนนะ เว้ยน้องไอเอ็ม
เย้วันนี้เราทำยอด
ลืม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 เว้ยทำยอด
ยอดทำยอดวันนี้ยอดเรา
อุ้ยเฮียมีคนติดคน
มีใครเอาอาหารเปล่า
ทำยอดทำ
What the fuck
หนูเข้า
เอา
ยอด
มาส่งอาหารเนี่ย
เอา เนี่ยให้อาอาได้ยัง
ได้